อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมผู้บริหารและข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ประกอบพิธีสงฆ์เนื่องในวันครบรอบ สิบเจ็ด ปี นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักข่าวแห่งชาติข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมประกอบพิธีสงฆ์ทำบุญเนื่องในวันครบรอบการก่อตั้งปีที่ สิบเจ็ด สำหรับสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์มีที่มามาจากการควบรวมกองข่าวในประเทศและกองข่าวต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์เข้าด้วยกันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาได้จัดตั้งขึ้นเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทั้งนี้สำนักข่าวแห่งชาติทำหน้าที่รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเสนอผู้บริหารหรือรัฐบาลใช้ประกอบการตัดสินใจในการบริหารประเทศรวมทั้งให้ประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศรับรู้สถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องผ่านทุกช่องทางการสื่อสาร